สวัสดีค่ะ แป้งค่ะนายนาแปนพิมายที่ปรึกษาการขายทีเอวันนี้แป้งจะมาแนะนำชีวิตดีๆกับ my isuzu ค่ะ ให้กับลูกค้าที่เป็นครอบครัว Isuzu ค่ะ ช่องทางติดต่อศูนย์บริการของเรานะคะ เพิ่มเพื่อน my isuzu จากการสแกนสแกนค่ะ คิว อาร์ Code จากที่ปรึกษาการขายในวันออกรถ หรือที่ศูนย์บริการค่ะ แจ้งสิทธิประโยชน์มากมาย เช่นการใช้คูปอง ไม่ต้องพกสมุด แจ้งเตือนการเช็คระยะ สอบถาม ปรึกษา เสนอราคา คุยตรงกับศูนย์บริการของเราค่ะ สะดวกสบาย อย่าลืมสแกนเพิ่มเพื่อน ไลน์ my isuzu นะคะ สาระดีๆ มีอีกจะมาแนะนำในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ